โปรโมชั่นสำหรับคุณผู้หญิงที่รักสุขภาพ น้ำสมุนไพรมดลูกกินรี ซื้อ 3 ขวดจากราคาปกติ 5,700 บาท ลดเหลือเพียง 5,000 บาทเท่านั้น น้ำสมุนไพรมดลูกกินรี ช่วยบำรุงโลหิต มดลูกเข้าอู่ อกฟูรูกระชับ ขับประจำเดือนและน้ำคาวปลา แก้ฝ้าหน้าดำ ผิวพรรณขาวใส ใช้หลังคลอดบุตรแทนการอยู่ไฟ แก้มดลูกหย่อนยาน ตกขาว ขับซีสต์ในมดลูก แก้ปวดประจำเดือน หน้าอกเต่งตึง ปรับประจำเดือนให้เป็นปกติ รักษาการปวดหน่วงของมดลูก ดับกลิ่นปาก ลดกลิ่นตัว กลิ่นภายในช่องคลอด ลดตกขาว ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ย้ำ 3 ขวดเพียง 5,000 บาทเท่านั้น ซื้อตอนนี้แถมฟรี Remover Cream White Coco Makeup โลชั่นเช็ดเครื่องสำอาง ปราศจากแอลกอฮอล์ พร้อมบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่ อโรคยา เดอ สารภี หมอแก้มหอม 094-615-7555 094-617-2999 094-834-2666 น้ำสมุนไพรมดลูกกินรี ดีสำหรับคุณ